สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บัวสวรรค์ Channel นะคะ กลับมาพบพ่อพี่น้องอีกเช่นเคยค่ะเมื่อนี้น้องแหม่มบัวสวรรค์วันโทหลังจากไปลุยงานวันที่ สิบแปด ตุลา นะคะที่อำเภอ เมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ วงพ่อสมจิตบ่อทองเมื่อนั่นนะคะ โดนฝนตั้งแต่เริ่มแสดงจนฮอดวินาทีสุดท้ายที่ลงเวทีนะคะทำให้อุปกรณ์ชุดเฮาต่างๆบ่ว่าสิเป็นขนบ่ว่าสิเป็นชุด บ่ว่าสิเป็นอุปกรณ์การแสดงต่างๆพี่น้องนะคะที่มันโดนฝน แล้วก็เปียก ขนที่แบบฟุยๆปูๆหนาๆก็แบบว่าต้อง drop ลงแบบเหมือนเหมือนขนนกอ่าที่ถืกน้ำนะคะเปียกมอดยอดนะคะพี่น้องเมื่อนี้น้องแหม่มจะมาดูอ่า สำหรับพี่ๆที่เพิ่นทำงานเรียงชุดเรียงหัวนะคะเป่าขนเป่าหัวเอาของลงมาจัด เอาขนลงมาตากเอาชุดลงมา ซักทำความสะอาดนะคะเมื่อนี้น้องแหม่มจะพาพี่น้องไปดูบรรยากาศ ในการทำงานของพี่ๆเพิ่นว่าเขาทำอะไรกันบ้างเหนื่อยไหมเป็นจังไดไปให้กำลังใจกันนะคะพี่น้องเดี๋ยวน้องแหม่มจะพาไปดู การทำงานของพี่ๆเพิ่น นะคะว่าเลี้ยงหัวนั่นนู่นนี่เป็นจังใดนั่นนู่นนี่นะคะโอเคนะคะไปกันเลยนะคะเดี๋ยวน้องแหม่มจะพาไปดูบรรยากาศของสำนักงานเราวันนี้หลังจากที่ เจอมรสุมฝนตกทั้งวันและก็ แจ้งนะคะในการทำในการทำงานของเฮาเนาะโอเคค่ะไปกันเลยนะจ้า นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ตากขนตาก ชุดตากหัว เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกะสิ ยาว ไล่ไปประมาณนี้นะคะพี่น้องกะ อันใดที่มันบ่มีแบบว่าล่าวเขียนนะคะเขาก็จะเลี่ยงแบบไว้พื้น อันนี้คือโรงซ้อมของพวกเรานะคะโรงซ้อมของพวกเฮานะคะกะสิประมาณนี้นะคะกะขนเข็นกะยังแบบ เห็นบ่พี่น้องนี่ถ้าถ้ามันถือฝนมันจะเป็นแบบเสียทรงนะคะมันต้องแบบบางเทื่อพี่ๆเพิ่นก็เอาไดร์มาเป่าแบบจัดทรงให้มันโอเคจังซี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถือฝนพี่น้องเอ้ยบ่อยากสิพาก ตั้งแต่ตั้งแต่บ่ทันล่ำเนาะจนล่ำแล้ว นะคะก็จะเพิงพึ่งพึ่งกันไว้แบบนี้นะพี่น้องเพิงว่าซั่น พึ่งเออพึ่งบ้านหนูเอิ้นว่าพึ่งตากพึ่งแปลว่าตากนะคะพี่น้อง <laughs> บ่เป็นจังหวัดตากเด้เออ นี่นะคะ ผมขนมือนั่นแบบบ่อยากจะบอกเลยว่าเอาบ่ได้พี่น้องว่าแม่นนั่นลูกนกตกน้ำขนฟูฟูปุยปุยก็แบบ อัน อิหยังเกาะ หดตอยอ <laughs> คือคือไก่น้อยตกน้ำอิหยังประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะตาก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 ประมาณนี้นะคะ รถทีมงานของพวกเฮากะ จะจอดอย่างนี้นะคะ โอ้ข่อยแฮงด่าคนบ่เป็นอยู่พี่น้อง เออ อันนี้คือบรรยากาศการทำงานของพี่ๆเพิ่นนะคะเฮ็ดงานเหน็ดเหนื่อยพี่น้อง
งานวัดนอนนอนบ้างอะไรบ้างนะคะ
เออ <laughs> พี่โอบ่ต้องเว้าถึงพี่น้องพี่โอน่ะอยู่แก่นั่นบ่อยากจะเว้าถึงพี่กายป่วยเปิดปีปีนี้โอเคแล้วเมื่อยเทิงเฮ็ดงานเทิงนอนเออรับหน้าที่หลายอย่างนะคะพี่โอนะคะ
ไลฟ์และแผนก
หลายแผนกแห้งนะคะ อันนี้ก็อุปกรณ์การแสดงของพวกเรานะคะกำลังเฮ็ดนั่นนู่นนี่มานู่นนู่นนั่นนั่นนู่นนี่นะคะ อุปกรณ์ใหม่เฮาก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะป๊าดตำบักแตงผู้ใดล่ะมันเป็นตาแซ่บแบบพี่น้องตอนปลาแดก
ผู้ต่อแต่ผู้ต่อตัว
ป๊าด เบิ่งในตอนปลาแดกพี่น้อง
โอ้มีพับ
อื้อคันซีกกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่คือสิแซ่บคักเนาะ
ไม่มี
นี่แนวกินก็มีพี่น้องอืม
แกมาแต่ครัว
เฮ็ดหยังอันนี้ ตัดอีหยังนี่
เฮ็ดหมวก
อันนี้เขาจะเฮ็ดหมวกใหม่นะคะ อันนี้น้องสาวคนสวยของเรา อันนี้ก็แดนเซอร์เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังตัดรูปทรงหมวกนะคะเขาจะเฮ็ดโชว์ใหม่อีกแม่นบ่ ทำโชว์ใหม่เรื่อยๆนะคะ อุปกรณ์การแสดงไปเรื่อยๆพี่น้อง วงปิดยามใดพุ่นล่ะ <laughs> จังสิได้เศร้าเฮ็ด
จังสิเศร้าเฮ็ด
<laughs> วงแบบปิดฤดูกาลไปพุ่นละนะคะ พี่น้องอันนี้กับบรรยากาศของพวกเฮานะคะ เนี่ย ก็ตากขนตากชุดตากหัวไว้นะคะ อันนี้คือบางส่วนนะคะ บางส่วนนี่เก็บไปแล้วนะคะ บางส่วนเก็บไปแล้ว อันนี้ก็ก็เฮ็ดอ่าหัวเพลงโชว์ใหม่นะคะ หัวนะคะอันนี้เพื่อนตะนะคะแผนกแผนกยิ่งกล่าว แผนกทำนะคะ นี่แหละพี่น้องเสบียงคนถูกพี่น้องเสบียงแดนเซอร์ก็จะประมาณนี้นะคะบ่ได้ว่าแต่แดนเซอร์ดอกหมอลำเนาะก็สิขนมอันอาหารอาหารญี่ปุ่นก็สิเป็นมาม่าไปซั่นนะคะ พวกเฮากินกันนะคะ
ซื้อเด้อออกมาจากวัด
<laughs> อ่ะเพื่อนตาหนูบอกว่าบ่ได้ซื้อแล้วพี่น้องเอามาแต่วัดว่าซั่น <laughs> ก็ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่เพิ่นอ่า โอนค่าขนมมาให้ น้องๆทีมงานที่ทำงานนะคะค่าขนมกรุบกริบ ร้อยสองร้อยนะคะ พี่น้องพอได้ซื้อขนมแบ่งกันกินเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ฮักที่แพงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังติดไปเรื่อยๆ อันนี้จอนอันนี้จอนใส่อัน หูแม่นบ่ อ่ะคือเดาถูก ขั้นตอนเราก็จะประมาณนี้นะคะก็สิเฮ็ดงานกันจังซี่ ตลอดพี่น้องบ่ว่าจะเข้าบ้านพักหรือบ่เข้าบ้านพักนะคะ ก็จะทำงานกันแบบนี้ตลอดนะคะ <laughs> พี่โอลงแล้วพี่น้องนั่น
มาท่านพร้อม
อันนี้ก็อาหารญี่ปุ่นอีกแล้วบ่ได้ซื้อเด้อ
ไม่ได้
บ่ได้ซื้อ เอามาแต่วัดอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหัวนะคะ เอาคือสวยแท้อันนี้อีหยังนี่
บ่เป็นหัว
ใส่บะไลแมันบ่
ขนมไรเอ่ย
เอาน้องแหม่มเอาไปใส่ล่ำได้บ่นี่ นี่เอามาติดหัวค่ะนี่เอาพี่น้องเบิ่งเด้อ พี่น้องนี่เอามาใส่หัวสีสวยเด้อเนาะเอาไปล่ำสิงสิ <laughs> เบิ่งแน่นี่ เอามันก็สวยมันก็เก๋ไปอีกแบบได้อล่ะเนาะ เออ กระแจ้วไปอีกแบบประมาณนี้นะ นี่ เออก็สวยดี ก็สวยกะหยัง ใส่บะไลก็สวยพี่น้อง แต่ว่าบะไลนั่นสำหรับลำสิงมันมันมันบ่โอเคนะคะ แต่ว่าถ้าใส่หัวนี่มันโอเคนะ <laughs> เอาคือตลกแต่เอามันก็สวยดีเด้ สวยดีเด้น้องแหม่มว่าเบิ่งแน่น่ะ เหมือนคล้ายๆอิหยังดำมาเยอะอิหยังไปสั่นนะคะพี่น้อง <laughs> นะคะ บรรยากาศของพวกเราก็จะประมาณนี้นะคะ เฮ็ดหัวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ใหม่ นะคะ พวกพี่น้องบ่เรื่องการทำนี่ บ่อยากจะพากซั่วสิได้แต่ละชิ้นงาน บ่แม่นธรรมดานะคะพี่น้อง คือจังหัวเหออิหยังสิซั่วสิติดนั่นติดนี่แล้วนี่มือโป้งอยู่
โอ้โห
เป็นสิบก็บ่เซา มือนี่จนสอยจนอันนี้เบิดโพงน้ำปืนกาวยิงจังซี่นะคะ นี่ก็ อันนี้ก็เป็นขน อันนี้ก็เป็นหัว
ไม่จริงคือถึงมือเลยเลย
หัวตัวนี้เขาใส่หรอบ่ฮะ เฮ้ยโอ
ฮะ
หัวสีชมพูนี่เขาใส่กับเพลงหยัง
พี่ช่อเด้
อ๋อเพลงโชว์ หัวชมพูเพลงโซ่นะคะ
เอาคัตเตอร์เข้าไปใส่นี่สองอัน
ประมาณนี้ แปลนหลายจนหาของบ่พอ
อืม แปดล้าน
นี่เป็นครูแล้วจ้ะ
เออก็ประมาณนี้นะคะ
ครูเป็นครูก็หัวไม่เห็น
อันนี้ก็สวยดีเด้ นี่ <laughs> บ่มีแนวเฮ็ดหากวนหมู่ <laughs> นี่ละเมียของแม่มเออ แล้วจากนี้ก็สิไปหากินข้าวต่อก็สิซ้อมเพลงซ้อมรำต่อ เวลาว่างเราก็ซ้อมรำให้เกิดประโยชน์จังซี่นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศ อ่าในสำนักงานนะคะ ด้านนี้ด้านข้างล่างก็จะเป็นตากขนนะคะ เดี๋ยวน้องแหม่มจะพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นตากขน นะคะว่า อันนั้นคู่แม่นบ่พี่โอคู่แม่นบ่ตากขนอยู่หั่น คู่บ่ตากขนอยู่หั่นหรือผู้ใด โอ้อ้ายอันนั้นบ่ อ๋อ โอเคนะคะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นตากขน อ้าวคือแดดแท้ ร้อน นี่พี่น้องเพิ่นตากขนนะคะ นี่พี่น้องไล่ตากขนกันแล้วนะคะ อันนี้ก็ขนสีเขียวเมื่อนั้นถึกน้ำว่าแม่นลูกนกตกน้ำยังว่าต้มป้อมเต็มเปียมขนงามๆกับเสียหายเบิดพี่น้องนะคะ ก็จะมีหลากหลายสีนะคะ อันนี้แผนกตากขนกับสีตากไปนะคะ พี่น้อง นี่คือขนของพวกเรานะคะ สีนั่นสีนี่กับสีมีแจมกันไปทุกๆสี นะคะ มี สีเขียว สีเหลือง ส้มเหลืองขาว แล้วก็สีม่วงขาว สีขาว สีน้ำเงิน สีแดง สีชมพูนะคะ ส่วนมากเขาจะจะใส่แล้วก็เสียบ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  เวลาทำการแสดงเสียบแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าวงใดที่เพิ่นขนหลายจังซี่นะคะ เพิ่นก็จะใส่แบบว่าสามเซตจังซี่แบบถอดออกมาเสียบอีกเซตหนึ่งเซตหนึ่งจังซี่นะคะ แต่ถ้าสำหรับวงใดทุนหน่อยก็สิแบบว่าลงมาก็ต้องถอดเสียบถอดเสียบถอดเสียบไว้ขันสองเพลงอีหยังจังซี่ประมาณนี้นะคะ ด้านในครัวแม่เฮาก็ กำลังต่ออ่า ต่อต่อนี่นะคะ ต่อขาขนนะคะ ต่อให้เพื่อหยังพี่น้องหนึ่งเพื่อที่จะให้อ่า เพื่อที่จะให้นี่นี่มองมองมองก้านก้านขนนี่มันมันบ่หักสองต่อออกให้มันยาว ต่อออกให้มันยาวเวลาเราประกอบอะไรมันถึงจะได้สวยนะคะ อันนี้คือถือฝนได้พี่น้องลางอันกะ สวยลางอันกะตาม ตามคุณภาพในการใช้งานนะคะ ส่วนมากกะ ถ้าถ้าบ่ถือฝนนี่มันก็สิแบบ สะพรึงสวยจังซี่นะคะ แต่ว่า อันนี้มันถือฝนพี่น้องก็ต้องแบบ คือลูกนกตกน้ำนะพี่น้องคิดออกเนาะ <laughs> ลูกนกตกน้ำจังไดก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้อ้ายไส้แผนก แผนก อ่า
ขนขน
ขน
ขนขนลงขึ้นรถ
ขน <laughs> แผนกขนขนอีหลีพี่น้อง ขนอีหลีอันนี้เลือกยังอ้ายเลือกที่มันหักแม่นบ่
เลือดที่หากไปต่อขา
โอ้ไปต่อค่ะ
มันจะได้เสียบได้เดมันกินเด
อืม
แต่เราต้องเอาไม้ไผ่มาต่อมาดามแล้วก็เสียบ
อืมไม้เสียบลูกชิ้นนะคะไม้ตะเกียบเนาะ
ไม้ตะเกียบ
ไม้ตะเกียบ
สะดวกที่สุดไม้ตะเกียบ
คือไม้ตะเกียบนะคะ พี่น้องก็
ง่ายเราบ่ต้องเหลายาก
ค่ะแม่นซื้อมาก็คืออันนี้เลยนะคะ
มันสิพอดี อ่า
ก็แผนกเลือก ก็สิเป็นอ้ายเล่านะคะ แบ่งหน้าที่กันแต่ละโซนนะคะ อ้ายที่อยู่ในโรงซ้อมน่ะคือพี่โอพี่หยังที่ไปถ่ายเมื่อกี้นี่คือ เพิ่นรับหน้าที่เต้น เต้นแล้วก็ประกอบชุดประกอบประกอบหัวนะคะ แต่ว่าอ่าตัดชุดก็สิอีกห้องหนึ่งอยู่ด้านนี้นะคะ ด้านเต้นสีนั่นนะคะ เป็นพี่ชาติได้หันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผนกขนของพวกเฮานะคะ พี่น้อง บรรยากาศสำนักงานเฮาก็สิแบบอบอุ่นอบอุ่นเป็นกันเองครอบครัวเล็กๆนะคะ เบิ่งแยงกันง่ายนะคะ อันนี้คือแผนกขน นะคะพี่น้อง แผนกขนมันก็สิแยกแยะ แบ่งปันส่วนออกนะคะ แผนกขนนะคะ อันนี้คือร่างขนแม่นบ่อ้าย
แม่นรับใส่ขน
ร่างใส่ขนนะคะ ตอนนี้คือขนออกมาเบิดแล้ว อ๋อกำลังใส่ขนเราต้องมีตู้แบบนี้เก็บเพราะว่า ถ้าเราแบบบ่เก็บดีจั่งซี้ขนที่เราซื้อมาแพงแพงก้านละร้อยก้านละเก้าสิบแปดสิบจั่งซี้มันสิ อั่น มันสิเสียหายนะคะพี่น้อง
เพราะแม่นเขาใส่เลยเดี๋ยวเขาต้องใส่ถุงพลาสติกอีกชั้นหนึ่งเราก็จะค่อยลงนะ
อืม ต้อง
เพียเพียว่าน้ำหัวน้ำหยังนะ
โอ้ เพื่อว่าน้ำเข้าอิหยังอีกเนาะอ้ายเนาะ
อ๋อเขาต้องป้องกันสองชั้นวันเถอะ
อ๋อป้องกันจั่งซั้นอ๋อก็ดีแท้
เออ
<laughs> เออ นะคะ แม่น อันนี้คือการรักษาขนนะคะ ถนอมช่วยกันนะคะ อันใดถนอมได้พวกเราก็สิถนอมช่วยกัน อันใดพอ พอเฮ็ดกันได้ก็ ก็ทำช่วยกันนะคะ ด้านนี้จะเป็นคุณแม่แต๋มกับพี่สาวนะคะกำลังต่อ กำลังต่อ ต่อไม้ต่ออั่นตะเกียบใส่ขาขนนะคะ ตัวที่มันหัก นี่ล่ะอีแม่พี่น้องเทิงแม่ครัวก็อยู่นี่ ทุกอย่างอยู่นี่เบิดพี่น้อง ทุกอย่างอยู่นี่หมดนะคะ แม่เราเฮ็ดกับข้าวก็แซ่บทำทุกอย่างเพื่อเป็นของลูกๆจริงๆนะคะเฮ็ดให้ลูกเต้าเหล่าหลานแบบนี้อันนี้คือกำลังต่อนะคะแล้วก็เฮ็ดง่ายแต่ละหมุนติ้วๆๆๆเนาะ
อืมเฮ็ดง่าย
เราก็ใส่ตะเขียบเอาเลยเนาะ
หมุน อืมบ่ได้นี่หยังบ่ได้เสียเวลามันหลาย
มันจั่งบ่ อืม
อ่า
ช่วยกัน
ป้องแล้วสิจั่ง
อันนี้ก็เฮ็ดช่วยกันพี่น้องเล็กๆน้อยๆอ่า ศิลปินบางท่านคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็บางท่านก็กลับบ้านบางท่านเพิ่นก็รับจ็อบจั่งซี้นะคะ เอากินหยังน่ะมันเป็นตาแซ่บโพดโพบักโมบักบวบกินอยู่กวบๆอยู่พี่น้องบรรยากาศนะคะ อันนี้ อันนี้คือต่อแล้ว อันนี้คือต่อแล้วนะคะก็สิยาวประมาณนี้ แล้วก็สวยด้วยนะคะ แต่ถ้าเราบ่ต่อมันก็สิสั้นคือว่าเนาะพี่น้อง อันนี้คือยัง อันนี้คือยังไม่ต่อนะคะ อันน้อยๆนี่คือเพิ่นแถมแม่นบ่แม่ <laughs> นี่อันน้อยๆคือเพิ่นแถมแม่นบ่นี่
คนเขียน
เออตาดีเอาไปเสียบหัวลำ เอายายเสียบ
เสียโดยละลำบ่เป็นบัด
<laughs> เสียบเอาไปเสียบหัวลำติเสียบแล้วลำบ่เป็นบาดนี้ เสียบ เสียบเขาแล้วเขาบอกว่าเอาไปเสียบลำตีลำบ่เป็นเต้นอย่างเดียว
เต้นอย่างเดียว
เต้นอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็เฮ็ดซอยกันพี่น้อง ผู้ใดว่างจากงานก็มาเฮ็ดซอยกัน
หืม
นี่นะคะ
ในกระป๋องขาวๆในชั้นน่ะแม่ไว้นะ
นี่บรรยากาศของพวกเราก็จะประมาณนี้นะคะ ตากตากอ้ายตาก หาหา
จากทั้งคนทั้งคนล่ะ
<laughs> ตากทั้งคนทั้งคนเออปวดโป้โม่บวก
เออ ตกตัวมือหลายคนก็เปียกพวกคน
เออ นะคะบรรยากาศอ่าการทำงานของพวกเราก็สิประมาณนี้นะคะ พี่น้อง อันใดพอเฮ็ดซอยกันได้เราก็จะทำช่วยกันนะคะ พี่น้องว่าอันน้องแหม่มคือบ่ไปเฮ็ดซอยเพิ่นน้องแหม่มเฮ็ดบ่เป็น <laughs> แนวเฮ็ดเป็นน้องแหม่มมีแต่เออซื้อขนมมาให้พี่ๆจังซี้นะคะซื้อขนมมาให้เพิ่นกินจังซี้นะ แบบผู้ใดเฮ็ดเวียกเมื่อยงานเมื่อยหยังจังซี้นะคะก็ส่วนมากจะซื้อเป็นแบบขนมมาให้มากกว่าเฮ็ดหยังนำเขาบ่เป็นพี่น้องบ่ขาดแคลนเด้อน้องแหม่มมีแคนตลอดอยู่หลังรถ ตอนนี้กะ น้องแหม่มกับ พี่ ต้อม สิพากันไปกินข้าวต่อนะคะสำหรับอ่าคลิปนี้ ไล่นี่น้องแหม่มกะ ได้พาพี่น้องเบิง ทั่วๆอ่า งานที่เราทำนะคะก็คือตากสุดตากขน ต่อขนนะคะให้พี่น้องเขาเบิงบรรยากาศรอบๆสำนักงานแล้ว นะคะบ่แม่นรอบๆสำนักงานหรอกรอบๆบางส่วนที่ที่พวกเราทำงานกันนะคะหลังจากนี้กสิพากันขนของขึ้นรถเพราะว่าวันที่ยี่สิบสามตุลาเรามีงานทำการแสดงอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะวันที่ยี่สิบสามตุลาที่จะถึงนี้นะคะพี่น้องอย่าลืมไปให้แรงเชียร์แรงใจของพวกเราทีมงานศิลปินกุหลาบแดงสมจิตบ่อทองนะคะสำหรับไล่นี่คลิปนี้น้องแหม่มกะเอาไว้เพียงสำนี้สักก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่ความโชคดี happy ทุกๆวันนะคะสำหรับไลน์นี้คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายยูฮู เจอกันคลิปใหม่นะคะ